สร้างความตกใจให้กับคนใกล้ชิดและบรรดาแฟนคลับเป็นอย่างมากค่ะสำหรับข่าวอุบัติเหตุรถชนของนักร้องค่าย RS ซี มัฑณาวีคีแนนหรือในชื่อที่เรารู้จักกันว่าทอมซีเมื่อช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยหลังจากนั้นนักร้องสาวถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจและแพทย์พบว่ามีเลือดออกใต้กะโหลกศีรษะทำให้ต้องเข้ารับการผ่าตัดเป็นการด่วนเมื่อเย็นวานนี้ และในช่วงบ่ายของวันนี้ทางคณะแพทย์ได้ออกมาแถลงข่าวถึงอาการล่าสุดหลังผ่าตัดพบว่าผู้ป่วยนั้นมีอาการอยู่ในระยะที่ปลอดภัยแล้วหลังใช้ระยะเวลาผ่าตัดนานกว่า 2 ชั่วโมงด้วยกันจนแพทย์ผ่าตัดพันตำรวจตรีวันชนะจงโชคดีวางใจและถอดเครื่องช่วยหายใจให้กับคนไข้แต่ต้องรอดูสถานการณ์ว่านับจากนี้จะมีอาการแทรกซ้อนใดๆอีกหรือไม่เป็นระยะเวลา 1-2 สัปดาห์ด้วยกันและหากอาการดีขึ้นตามลำดับก็จะย้ายผู้ป่วยจากห้อง ICU ศัลยกรรมประสาทเข้าห้องพิเศษในวันพรุ่งนี้ค่ะ นอกจากนี้ทางโฆษกโรงพยาบาลตำรวจพันตำรวจเอกนายแพทย์สุคนจงพานิชกุลธรได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่าโชคดีที่นักร้องดังมาถึงมือหมอทันเวลาและร่างกายก็แข็งแรงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงรอดมาได้อย่างหวุดหวิดนั่นเองค่ะ
คนไข้ได้รับผ่าตัดเสร็จแล้วก็ออกจากห้องผ่าตัดมาเมื่อเวลา 15.45 น.นะครับ หลังผ่าตัดคนไข้รู้สึกตัวดีไข้ก็มีคลื่นไส้อาเจียนบ้าง เช้านี้เนี่ยนะครับได้พาท่านแพทย์ใหญ่นะครับพลตำรวจโทจงเจตอาวเจนพงศ์ได้เข้าไปเยี่ยมพร้อมกับคุณแม่และก็พี่สาวสองท่านนะครับ คนไข้เนี่ยรู้ตัวดีนะครับตอบคำถามได้นะครับได้ทักทายกับตัวคุณแม่และพี่สาวแล้วนะครับ
การผ่าตัดเนี่ยอันที่หนึ่งเนี่ยคือผ่าตัดเพื่อช่วยชีวิตมากกว่า คือ เลือดตรงนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าถ้าเราทำการผ่าตัดตั้งแต่แรกตอนที่คนไข้เนี่ยยังตื่นรู้ตัวดี ส่วนใหญ่ผลลัพธ์ของการผ่าตัดเนี่ยก็น่าจะดี ในระดับหนึ่ง ก็คงต้องรอดูอาการประมาณสัก 1-2 อาทิตย์ หลังจากที่เมื่อวานนี้ผ่าตัดเสร็จประมาณสัก 2 ทุ่ม ก็ได้ส่งทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ซ้ำอีกทีหนึ่งดูว่าจะมีเลือดตรงไหนเพิ่มขึ้นมาอีกไหม ก็ไม่พบ ก็เลยเอาท่อช่วยหายใจออก ทางด้านสมองก็คือรอหนึ่งเนี่ยก็คือ รอเอาสายระบายเลือดที่ใส่ไว้เนี่ยเอาออก โดยปกติก็ประมาณ 2-3 วันหลังผ่าตัด หลังจากนั้นก็คือรอตัดไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะย้ายขึ้นห้องพิเศษได้
บังเอิญคนไข้เนี่ยรถชนอยู่หน้าโรงพยาบาลเลยจริงๆเลยหน้าเรียกว่าไม่ใช่ข้างๆนะหน้าเลยหน้าโรงพยาบาลเลยนะครับแล้วก็สามารถส่งมาที่โรงพยาบาลตำรวจได้ค่อนข้างเร็ว ก็อันนั้นก็เป็นปัจจัยอันหนึ่งอันที่สองคือน้องก็ยังอายุยังน้อยนะค่อนข้างแข็งแรงนะครับก็อาจจะทำให้การฟื้นตัวดีขึ้นอันที่สามเนี่ยคือปัจจุบันโรงพยาบาลตำรวจเราก็มีเครื่องมือที่ค่อนข้างจะทันสมัยสามารถวินิจฉัยได้เร็วนะครับเพราะอย่างกรณีเลือดออกของในสมองเนี่ยบางครั้งการตรวจร่างกายอาจจะบอกยากแต่ถ้ามีเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเป็นเลือดตำแหน่งไหนนะครับแล้วคุณหมอก็อยู่ที่นี่ประจำเรามีหมอแพทย์เวรอยู่ตลอดก็ได้การผ่าตัดก็ถือว่าค่อนข้างเร็วเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุตอน 9 โมงผ่าตัดตอนช่วงประมาณบ่ายโมงกว่าๆก็ผ่าตัด
เอีกหนึ่งอาการของซีมัฑณาวีที่แพทย์จะต้องรอดูต่อไปนั่นคือกระดูกไหปลาร้า 1/3 ของด้านขวาหักเนื่องจากปรึกษากับแพทย์เฉพาะทางแล้วแนะนำให้รับการผ่าตัดไม่เช่นนั้นจะเป็นปัญหาในระยะยาวต่อการทำงานเพลงของนักร้องชื่อดังนอกจากนี้ทางครอบครัวของซีมัฑณาวีทั้งคุณแม่และพี่สาวอีก2คนได้เปิดใจว่ารู้สึกโล่งใจที่อาการของซีอยู่ในขั้นที่ปลอดภัยและทางครอบครัวไม่คิดที่จะเอาผิดหรือดำเนินคดีใดๆทั้งสิ้นกับผู้ที่ขับรถชนเนื่องจากเป็นอุบัติเหตุและฝั่งของนักร้องสาวหล่อเองก็มีส่วนประมาทกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย
ถามเขาว่าจำได้ไหมเขาบอกว่าจำได้แค่ถึงไปกึ่งกลางถนนแต่ว่าจำได้ว่า มาปวดอีกทีหนึ่งคือปวดมากตอนที่จะผ่าตัด ปวดมากๆก็เลยต้องเข้าผ่าตัด
ก็เรียกชื่อดังๆ
ถามเขาว่าเออจำได้ไหมเขาทุกอย่างจำได้
คือต้องพูดดังๆค่ะแล้วเขาก็จะคืออย่างเมื่อวานที่เขายังไม่ค่อยรู้สึกตัวเขาก็จะ กรอกตาไปมา นี่คือครั้งนี้แล้วพูดได้เลยค่ะ
พูดเลย
แล้วก็บอกว่าหิวน้ำ
เขาบอกว่าอยากกลับแล้วหิวน้ำ
พูดแต่หิวน้ำหิวน้ำแต่ว่า
หิวข้าวด้วย
พอให้ดื่มน้ำก็จะสำลักอาเจียนออกตลอดก็เลย
จะอาเจียนออกมาตลอดก็เลยให้แค่จิบนิดหน่อย
เอาเขามาค่ะเขาไม่ได้หนี
เขาอยู่ด้วยตลอดค่ะเขาไม่ได้ทิ้งไม่ได้หนี
เขาก็ขอโทษตลอดเวลาเราก็บอกว่าโอเคมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆ
คือเราก็รู้มันเป็นอุบัติเหตุอะเขาก็รู้สึกเสียใจค่ะเขาก็บอกว่าเขาเสียใจเขารู้สึกแย่เขาอยู่จนกระทั่งวันตอนที่เข้าผ่าเลยค่ะ
ตอนกลางคืน
ก็คงต้องเป็นไปตามที่ควรจะเป็นนะคะ
ให้ทางตำรวจจัดการ
แต่ว่าก็ไม่ติดใจเอาความอะไร
ไม่
ไม่
เพราะจริงๆเราก็เออเป็นความประมาทด้วยอะค่ะ
เราก็เดินข้ามถนน
กำลังใจเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่กับ
อาจจะไม่ระวัง
ตอนนี้รู้สึกมีกำลังใจดีค่ะเพราะว่าลูก
ดี
ฟื้นแล้วคุยได้แล้ว
แม้ทางด้านครอบครัวของซีมัฑณาวีจะยืนยันว่าไม่คิดเอาเรื่องกับผู้ที่ขับรถชนคือนายสมพรจูตระกูลอายุ 32 ปีแต่เจ้าตัวได้เปิดเผยภายหลังว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากและคิดว่าสิ่งที่ตนสามารถทำได้ดีที่สุดในตอนนี้นั่นคือการติดตามเฝ้าดูอาการของนักร้องชื่อดังอย่างใกล้ชิดรวมถึงคำขอโทษที่เขานั้นเอ่ยกับซีและครอบครัวมาตลอดหลังเกิดเรื่อง อีกหนึ่งกำลังใจที่ส่งผ่านมาให้นักร้องสาวหล่อนั่นคือบรรดาแฟนคลับที่เฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดตั้งแต่เมื่อวานนี้ทั้งดอกไม้และสมุดเยี่ยมผู้ป่วยที่เขียนให้กำลังใจนอกจากนี้ยังมีเพื่อนในวงการมาเยี่ยมอีกจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นจองเบอดีตสมาชิกวงเคโอติกนักร้องสาวร่วมค่ายขนมจีนกุลมาศนักแสดงสาวเมพิชนาธรวมไปถึงหนิงปณิตาและอาซอภรรยาของเฮียฮอสุรชัยเชษฐ์โชติศักดิ์ก็มาเยี่ยมอีกด้วยค่ะ